ต่อไปท่านมานพ คีรีภูวดลเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมมานพ คีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล สัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ท่านประธานครับเพื่อประหยัดเวลานะครับผมขออนุญาตดำเนินการตาม ระเบียบของข้อบังคับสภานะครับผมขออ่านญัตติแล้วก็หลังจากนั้นผมจะให้เหตุผลว่า ผมยื่นญัตติ ว่าด้วยให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษา นะครับเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องที่ดินในเขตป่าโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับ ด้วยปัญหาข้อร้องเรียนอย่างต่อเนื่องของพี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนท้องถิ่น รวมถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ติดขัดในการพัฒนาสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐาน ของชุมชนทั้งถนนไฟฟ้าประปา รวมถึงโครงการพัฒนาอื่นๆที่ไม่สามารถดำเนินการได้ หรือมีความล่าช้า หลายแห่งแม้จะพยายามเสนอโครงการรับงบประมาณต่อเนื่องทุกปีก็ไม่สามารถที่จะได้รับการอนุมัติ ทั้งในเขตพื้นที่ที่เป็นเขตป่าและเขตพื้นที่อุทยานเขตป่าอนุรักษ์และที่ของรัฐอื่นๆ ส่งผลส่งผลให้คุณภาพของ พี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่อยู่ในเขตป่าที่ดินของรัฐกลายเป็นปัญหาที่ สั่งสมมานานกระทบกับการพัฒนาขั้นพื้นฐานของชีวิตพี่น้องประชาชน แม้รัฐธรรมนูญในมาตราที่ห้าสิบหกนะครับได้บัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่าสิทธิขั้นพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐานบริการสาธารณะเป็นหน้าที่ของรัฐแต่ในทางปฏิบัติ เป็นปัญหาในการดำเนินการเพราะฉะนั้นท่านประธานครับผมเลยเสนอญัตตินี้ให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบเก้านะครับเพื่อหาแนวทางต่อไปครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับท่านประธานประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เป็นปัญหาที่ผมได้ยื่นญัตติ ก็คือไม่สามารถที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ยังยังไม่ต้องเอาสไลด์ขึ้นนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดครับ หมู่บ้านที่ยัง ไม่สามารถนะครับที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ตามเจตนาของรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น หมู่บ้านครับท่านประธาน ที่ดินของ กรม อุทยานกรมป่าไม้และที่ดินอื่นๆของรัฐครับท่านประธานเขตทหารที่สหกรณ์ ปัญหาทั้งหมดครับท่านประธานครับพี่น้องประชาชนบอกผมอย่างนี้ครับ ท่านสส หมู่บ้านของผมเนี่ยชอบด้วยกระทรวงมหาดไทยครับเพราะมีผู้ใหญ่บ้านมีบ้านเล็กที่ มีกมีกรรมการมีอพปร หมู่บ้านของผมชอบด้วยกระทรวงสาธารณสุข มีอสมมีสาธารณสุข หมู่บ้านของผมชอบด้วยกระทรวงศึกษาธิการเพราะมีครูมีโรงเรียน ทำไมหมู่บ้านของผมกระทรวงทรัพยากร ไม่อนุญาตให้เป็นคนไทย อันนี้คือปัญหาใหญ่ครับท่านประธาน ปัญหาทั้งหมดผมศึกษามาตลอดชีวิตและผมเสนอในการประชุมอภิปรายรัฐสภาชุดที่ยี่สิบห้า โดยมาตลอดครับท่านประธาน ปัญหามาอยู่ที่การอนุญาตครับท่านประธาน กระบวนการอนุญาตนะครับ ต้องให้คนที่ไม่ใช่พื้นที่เนี่ยเป็นคนอนุญาตครับผมจะกินข้าวผมจะทำอะไรผมต้องขออนุญาตคนที่อยู่ กรุงเทพที่เรียกว่านายอธิบดี เพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาอย่างเดียวครับรัฐบาลถ้ารัฐบาลชุดนี้ทำไม่ได้นะผมคิดว่าไม่ต้องคิดทำอย่างอื่นครับท่านประธาน เมื่อเป็นกระบวนการอนุญาต ก็ไม่ต้องมีให้อนุญาตสิครับเพราะว่าหมู่บ้านมันชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้วท่านประธาน อันนี้คือสาระสำคัญที่ผมจะอภิปราย ท่านประธานครับผมอยากจะให้เห็นภาพว่าทำไมเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ ในเมื่อหมู่บ้านมันชอบด้วยกฎหมายหลายพรบหลายกระทรวงครับแต่ว่ากระบวนการพัฒนาตรงนี้ งบประมาณทุกปีครับท่านประธานงบประมาณ สามจุดสาม ล้านล้าน คนเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงในแง่ของการพัฒนาคุณภาพชีวิตครับท่านประธาน ผมไม่ได้พูดเฉพาะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับเมื่อที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับหน่วยงานราชการซึ่งเป็นหน่วยรับงบประมาณไม่ว่า กรมไหนเช่นกรมพัฒนาที่ดินกรมวิชาการกรมอะไรก็ตามแต่ท่านประธานครับเวลาเข้าไปดำเนินการนะครับ ไม่สามารถดำเนินการได้อันนี้คือปัญหาใหญ่ครับท่านประธานเพราะนั้นก็คือว่ากระบวนการขออนุญาตเนี่ย มันเป็นอุปสรรคเพราะฉะนั้นก็คือหมู่บ้านที่มาชอบด้วยกฎหมายเส้นทางเดิมถนนเดิม นะครับโครงสร้างพื้นฐานเดิมๆที่อบตหมู่บ้านเขามีอยู่แล้วนี่นะครับ ก็ไม่ต้องอนุญาตครับใครมีงบประมาณก็ลงไปทำเลย ยกเว้นพื้นที่ที่จะเปิดใหม่ครับท่านประธานอันนี้ต้องต้องมีการศึกษาเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมจะต้องมีคณะทำงานนะครับอันนี้ทั้งหมดเนี่ยท่านประธานถ้าถ้าฟังผมเนี่ยครับก็จะจบนะครับทีนี้ลองมาดูรายละเอียดครับเชิญสไลด์เลยครับท่านประธานครับ คือปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่าสสในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยครับ ทุก ทุกภูมิภาคครับท่านประธานไม่ว่าภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ครับ ภาคกลางอาจจะไม่มีเขตป่าเยอะแต่ว่าเขตทหารก็เยอะครับท่านประธานที่รับพัสดุ นะครับ ปัญหาข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนการประชุมสภานะครับ ปรึกษาหารือท่านประธานครับเรื่องพวกนี้ทั้งนั้นครับท่านประธาน โครงสร้างพื้นฐานถนนไฟฟ้าเนี่ยท่านประธานผมคิดว่ามันเป็นเรื่องขั้นพื้นฐานที่ผมได้อภิปรายไปแล้วว่ามันเป็นสิทธิของประชาชนที่รัฐจะต้องให้บริการพี่น้องประชาชนสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ห้าสิบหกครับท่านประธาน การพัฒนาโครงการต่างๆในแต่ละปีเนี่ยท่านประธานผมคิดว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเนี่ย จะต้องของงบประมาณมีเรื่องหนึ่งท่านประธานเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า เป็นข้อสังเกตนะครับ โครงการบางโครงการโดยเฉพาะทางหลวงชนบทนะครับบางพื้นที่ผมจะไม่เอ่ยถึงหมู่บ้านตำบลนะครับ อยู่ในแผนงบประมาณและชาวบ้านก็ทราบว่าโครงการนี้จะเข้ามาแล้วหน่วยงานก็แจ้งแล้วทางอำเภอหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แจ้งแล้วว่าโครงการนี้จะได้รับการพัฒนา พอใกล้ๆปลายปีครับท่านประธาน ปรากฏว่า โครงการที่ไม่ได้รับอนุญาตทางกรมนะครับขอใช้สิทธิ์ขอคืน นะครับงบประมาณตรงนี้คล้ายๆว่าเอาไปฝากไว้กับพี่น้องชายขอบที่รู้ว่าการอนุญาตเป็นอุปสรรคเอาเงินไปฝากถึงเวลาไม่ได้ทำก็ของงบประมาณคืนและไม่ได้คืนที่คลังนะครับคืนไว้ที่กระทรวงและกรม ไม่รู้เอาไปใช้ที่ไหนต่อ เราก็จะเห็นถนนโผล่ที่ทุ่งนาซึ่งไม่มี ไม่มีชุมชนอยู่ท่านประธานเราไม่จะเห็นภาพอย่างนี้ครับท่านประธาน ข้อติดขัดในข้อกฎหมายครับท่านประธานจริงๆแล้วท่านสมาชิกก็อภิปรายครับ ก่อนการรัฐประหารเนี่ยครับผมคิดว่ากระบวนการของท้องถิ่นอบตเขาก็ดำเนินการตามปกติครับแผนพัฒนาห้าปีสิบปีงบอบจงบท้องถิ่นงบจากส่วนกลางงบที่สนับสนุนส่วนกลางเขาก็ลงมาสนับสนุนนะครับก็ดำเนินการไปเลย แต่หลังจากนั้นครับมันมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีกระบวนการย้อนกลับมาที่ส่วนกลาง ที่น่าเศร้าที่สุดครับท่านประธานที่อมก๋อยครับ อบตจะพัฒนาศูนย์เด็กเล็กได้รับงบประมาณจากส่วนกลางมาทำนะครับศูนย์เด็กเล็กนะครับท่านประธาน ใช้พื้นที่ไม่เกินหนึ่งไร่ ปรากฏว่าไม่อนุญาตให้ทำงบประมาณก็คืนหมดและเด็กที่เด็กจะไปอยู่ที่ไหนครับแล้วกำลังพูดถึงคน คนที่เท่าเทียมเราพูดถึงคนที่จะต้องมีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองเด็กก็คืออนาคตของพวกเรา กระบวนการอนุญาตอย่างนี้ผมถามว่าเราจะ สร้างความเป็นธรรมและ เกิดความยั่งยืนเนี่ยได้อย่างไร สไลด์แผ่นต่อไปแล้วนะครับผมคิดว่าผมอยากจะให้ ท่านประธานได้เห็นภาพนะครับ ท่านประธานครับ อันนี้ก็คือผมยกตัวอย่างนะนะครับเขาก็บอกว่าพยายามแก้ปัญหาแล้วนะครับไอ้มติครมยี่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยผมใช้คำว่ามติครม ที่ เขาเรียกว่ามติครมนิรโทษกรรมท่านประธาน บอกว่าจะปิดแล้วไม่อนุญาตแล้วเอาปรากฏว่าหมู่บ้านทั้งประเทศอยู่ในเขตป่าอยู่เอาโรงเรียนก็ยังอยู่ในเขตป่าสถานีตำรวจอยู่ในเขตป่าบางอำเภอยังอยู่ในเขตป่าท่านท่านประธาน คือจริงๆแล้วต้องไปจับในอำเภอครับ นะครับข้าราชการที่ทำงานตรงนั้นนะครับไม่ได้ขออนุญาตเลย ถ้าอย่างนั้นบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือว่าให้แจ้งใหม่ให้ทำข้อมูลใหม่คล้ายๆนิรโทษกรรมวันนี้ไอ้ที่นิรโทษกรรมนะท่านประธานที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ ตามมติครม.นี่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะครับยื่นไปแล้ว สี่หมื่น กว่าเกินไปแล้ว สามหมื่นแปดพัน นะครับทั้งหมดเนี่ยท่านประธาน มันกองไว้อยู่ที่ทสจซึ่งเป็นหน่วยอนุญาตที่จะส่งไปส่วนกลางแล้วผมคิดว่าท่านอธิบดีและส่วนต่างๆนี่จะทำยังไง อันนี้คือปัญหาทั้งหมดเลยครับท่านประธานเรายังไม่ได้พูดถึงหน่วยงานอื่นๆที่อยู่ในที่ดินของรัฐนะครับเช่นกรมธนารักษ์เช่นเขตทหาร ผมไปที่ประจวบครับท่านประธาน พี่น้องที่นั่นอยู่กันนานครับเป็นเขตทหารเป็นที่รับพัสดุครับ ข้างในเป็นทั้งตำบลนะครับท่านประธานเป็นตำบลครับมีสถานีอนามัยโรงเรียนมัธยมถึงมสาม ไม่มีสายไฟฟ้าครับหมอก็บอกว่าเนี่ยเวลาสาธารณสุข ผู้บังคับบัญชาบอกว่าจะต้องฉีดวัคซีนจะต้องป้องกันนั้นนะครับวัคซีนต้องใช้แช่ความเย็นครับท่านประธาน จะเอาไฟฟ้าที่ไหนครับไฟฟ้าโซลาร์เซลล์โซลาร์เฮาส์ที่ว่านี่นะครับ เวลาฝนตก แสงไม่พอมันก็ทำงานไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นไอ้ข้ออนุญาตที่มัน ยุ่งยากลำบากนะครับมันเป็นอุปสรรคในการพัฒนาและเป็นข้อขัดขวางความส่วนราชการเกือบทั้งหมดเลยครับท่านประธาน ทีนี้เรามาดูนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับ นะครับสไลด์ต่อไปแล้วนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาได้แถลงไว้ตอนแถลงนโยบายนะครับในเรื่องนี้ชัดเจนนะครับว่า จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง ของประเทศ ทั้งถนนทางน้ำทางรางทางอากาศเพื่อเปิดประตูการค้าขายและเปิดโอกาสของประเทศไทย บริหารในรูปแบบของการกระจายอำนาจ ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมของคนทุกกลุ่ม ทุกกลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์โดยจะดูแลให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีให้มีคุณภาพชีวิต ท่านประธานครับ เรื่องนี้เรื่องสำคัญท่านนายกได้แถลงนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล็กๆในระดับอบตในระดับจังหวัด ถ้าหากว่าท่านนายกทำเรื่องนี้ที่ผมอภิปรายนะถ้าทำไม่ได้คือไม่ต้องคิดที่จะทำเรื่องอื่นแล้วครับท่านประธาน เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ต้องไปแก้กฎหมายอะไรมากมายครับ ไปดูในระเบียบครับท่านนายกก็สั่งการ แค่สองกระทรวงก็จบครับท่านประธานคือกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงทรัพยากรน่ะ กระทรวงมหาดไทยดูแลคนเจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้านกระทรวงทรัพยากรดูแลเรื่องป่าแต่มันมีพื้นที่ที่ทับซ้อนกัน ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าหมู่บ้านเกิดก่อนที่จะมีการประกาศเขตอุทยานและ เขตป่าสงวนครับท่านประธานจริงๆแล้วคือกระทรวงทรัพยากรไปประกาศทับที่ของกระทรวงมหาดไทย เพราะฉะนั้นสองกระทรวงนี้ต้องคุยกัน สั่งการไปเลยครับ มันจะผิดรัฐธรรมนูญมาตราที่ห้าสิบหกนะครับท่านประธานเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปแก้กฎหมายอะไรมากมายเป็นแค่ อำนาจของฝ่ายบริหารก็สั่งการลงไป ท่านประธานครับผมใช้เวลาพอสมควรผมจะให้ท่านประธานไปดูรูปกันแล้วกันก็เห็นบรรยากาศนะครับสิ่งที่น่าสนใจ นะครับอันนี้ครับ โรงเรียนนั้นน่าจะเป็นที่ ก่อพยายามนะครับเนี่ยที่
ว่ายน้ำข้ามคลอง
นักเรียนจะต้องว่ายน้ำไปโรงเรียนที่ระนองท่านประธาน ก็ชาวบ้านก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยนะครับ สามัคคีการเอา อุปกรณ์เท่าที่มีแก้ปัญหาครับภาพต่อไปแล้วครับ นะครับนี่เห็นไหมครับสายสายไฟดิจิตอลท่านประธานอันนี้ที่สมเมยครับข้างในเป็นโครงการ โครงการของตชดด้วยนะครับซึ่งสมเด็จพระเทพท่านเสด็จแล้วก็ไปสร้างตรงนี้แต่ปรากฏว่า ปักเสาไฟแล้วไม่รู้คุยกันไม่รู้เรื่องยังไงท่านประธาน เป็นสายไฟแบบเสาไฟฟ้าแบบดิจิตอลนะครับ ต่อไปนะครับท่านประธาน นี่ครับสิ่งที่น่าสนใจท่านประธานครับ ประชาชนทำผ้าป่า ระดมทุนเพื่อแก้ปัญหาและมีพระด้วยนะครับท่านประธาน เราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอครับท่านประธาน ไอ้งบประมาณที่เราพูดกัน เยอะแยะมากมายไอ้โครงสร้างพื้นฐานเล็กๆน้อยๆผมคิดว่าให้อบต ให้ท้องถิ่นให้อำเภอให้จังหวัดเขาจัดการนะครับไม่ใช่เขาไม่มีงบครับอบจบางพื้นที่มีครับท่านประธาน อบตบางพื้นที่มีครับแต่สิ่งที่ เขาทำไม่ได้ก็คือเขาบอกว่าต้องขออนุญาตนะครับ สิ่งที่ผมเสนอครับท่านประธานช่วงสุดท้ายแล้วครับสิ่งที่ผมเสนอผมอยากจะให้ท่านประธาน เอ่อเข้าใจในประเด็นอย่างนี้นะครับว่า พื้นที่เดิมทั้งหมดที่ถูกประกาศเป็นหมู่บ้านตามพรบ ท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยนะครับมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีอะไรพวกนี้ครับมีขอบเขต ในแนบท้ายกฤษฎีกาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วครับว่าหมู่บ้านนี้ สันขาวไหนทิศตะวันออกถึงไหนทิศตะวันตกถึงไหนมีอยู่แล้วครับท่านประธานตำบลนี้อยู่ในเขตทิศไหนถึงไหนนะครับในกฤษฎีกาก็ประกาศเขตหมู่บ้านเขตปกครองมันมีอยู่แล้ว ซึ่งหมายความว่า หมู่บ้านเหล่านี้ชอบด้วยกฎหมาย อันเดิมที่มันมีอยู่ชอบด้วยกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ท้องถิ่นและชุมชนจะทำไม่ต้องขออนุญาตครับท่านประธานดำเนินการได้เลยยกเว้นพื้นที่เปิดใบ อยากจะฝากเรื่องนี้ นะครับ ไปยังท่านรัฐมนตรีสิ่งที่จะผมจะทำหน้าที่ต่อไปคือผมจะศึกษารายละเอียดถ้าหากว่ามีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญผมจะศึกษารายละเอียดในรูปธรรมรูปแบบแนวทางและจะเสนอตามไป อะไรที่นายกฝ่ายบริหารสั่งการได้เนี่ยดำเนินการไปเลยครับท่านประธานครับ เราไม่อยากจะอยู่ด้วยกันในประเทศนี้ที่มันมีความเหลื่อมล้ำนอกจากเศรษฐกิจแล้วเนี่ย เรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญยันเหลื่อมล้ำอยู่เนี่ยผมคิดว่า แค่นี้ถ้าเราทำไม่ได้ไม่ต้องคิดทำอย่างอื่นครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ